แต่ละขบวนสามสี่ เพราะเราคือ
ลีโจ๊กไฟแนนซ์
สวัสดีครับ สเต็ปพร้อม
พร้อม
ส สเต็ปพร้อม สเต็ปพร้อม สามสี่ สาม
จะเอาอะไรต้องการอะไรจะเอาอะไรต้องการอะไรจะเอาอะไรเนี่ย
จิ้มตาอยู่แล้ว ไม่เอาไอ้ได้นี่ยกลาโลมายกลาโลมา
มาขบวนสามสี่ เอาฟังนะ ตอนเนี้ย หนูอ่ะ ก็ก็แบบว่ากำลังมีความรักอะนะ น่าเสียดายอะ ความรักของหนูอ่ะ ดันมีอุปสรรค ให้ฉันเด่นบ้างไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เสียใจจริงๆเลย พ่อแม่ก็กีดกันอีตัวนี้ก็เล่นใหญ่แล้ว ตังก็ไม่มีแต่ที่น่าเจ็บใจรู้ไหมคืออะไร บ้านของเรากับเขาดันอยู่ตรงข้ามคลองแค่นี้เองอ่ะ อ้าวสามสี่
บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทะเล หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที เออมามาลีข้ามคลองมารักกันรักกันบ้านน้องอยู่ฝั่งถนนไกลโพ้นพี่ก็ไกลฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
เอาตรง
โอ้โห โอ้โห นี่หัวเหรอ หัวใช่ไหมโอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอา เอาใช่ใช่ คนใช่ไหม คนหรือเปล่า ผีชัดๆมีผักมีมีไส้ไหมไส้มีไหมไส้โอ้ยเจ้าเอาใช่ใช่ ตกใจมากหัว หัวเป็นอะไร หัวเป็นอะไร นี่เขาหรือเปล่า เขาหรือขี้หมา เอ้าใช่ใช่ บอกแม่ให้ให้เปลี่ยนนมได้แล้วกินแต่นมมะลิเนี่ยกินแต่นมกระป๋องเตี้ยยังไงเอ้ยเอ้า ใช่ใช่ โอ้โหวันนี้ตามมาเต็ม ตามมาเยอะมาก พ่อเป็นคนจีนใช่ไหมเอ้า ใช่ใช่ เลย โอ้ยยาวยาว ยาวจริง เย็นมากเย็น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 เยอะต่อเดินเอ้าใช่ ใช่
สามสี่
ภูมิใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เราเป็นคนจนไม่น่ามนเลยไม่บอก เราคนจนไหลกันไหลกันไหลทองสาวไม่มองเราจนจะมาแฟน
เอาตรง พวกเรามีความดีใจและยินดีมากที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้ สุดท้ายนี้พวกเราหลีโจ๊ก FINance ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวคุณก็จะรู้อุ๊บ ที่รัก ตั้งแต่ที่โชว์มา แม้จะหนักจะหนาแค่ไหนก็ทำได้เพื่อเธอ อาจไม่สมบูรณ์ อาจดูไม่เลิศเลอ ก็แค่อยากจะทำให้กรรมการได้ภูมิใจ ไม่ต้องปรบมือ ทุกโชว์ให้เหมือนใครใคร ก็อบอุ่นใจ ถ้ากรรมการสงสารกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ดี อย่างไรก็ไม่สำคัญ ขอคะแนนให้ฉันเต็มร้อยก็พอ อยากบอกว่าฉัน ขอบคุณที่ใจดี และจะโชว์สแตนดีๆที่ทุกปีไป อยากให้ทุกคน ที่เชียร์ได้ชื่นใจ ฝากสแตนการเงินเอาไว้ในใจก็ยังดี ถ้าไม่เหนื่อยเกินไปได้แชมป์อีกปีก็คงดี ไม่เจอนานนะเพื่อนรักสบายดีหรอ ผู้ในว่าไงเพื่อนเจอฟิลิปปินส์ไม่ได้เจอเพื่อนเจออย่าลืมกัน สิงคโปร์ดูดียิ่งนักเวียดนามก็ยังรักด้วยใจมุ่งมั่นอินโดนีเซีย น่าชมสารพันกัมพูชาแสนเพลินชื่นบานและชื่นใจไทยลาวเพื่อนบ้านแสนน่ารักสามัคคีกันทาง ASEAN จะสดใสประเทศเอประเทศนี้ไงรักกันเข้าไว้รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ASEAN รวมใจ ASEAN เรามารวมใจ ASEAN รวมใจ ASEAN เรามารวมใจ กัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไน อินโดนีเซีย ASEAN รวมใจ ASEAN เรามารวมใจ ASEAN รวมใจ ASEAN เรามารวมใจ สามสี่ FINANCE อีโมกาเซ